ได้ใหม่อีกสักใบก็คงจะดี เฮ้ ขอดูไฟล์ที่เก็บข้อมูลจัดซื้อหน่อยสิ เดือนนี้ฉันว่าจะบวกเพิ่มอีกนิดหน่อยอะ
อ๋อ ได้ดิ เอะ ฉันจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เฮ้ ยังหาไม่เจออีกเหรอ
ยังไม่เจอสิ ฉันจำได้แล้วว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
แน่ใจหรือเปล่า
เฮ้ยแน่ใจสิ ก็เมื่อวานก่อนไปกินข้าวอ่ะ ฉันยังดูอยู่เลย เอะ หรือว่าแม่บ้าน จะทำอะไรกับคอมฉัน
ฉันว่าแล้วเฮ้ไปกับฉัน ไป
อืม
นี่นางแม่บ้าน เมื่อวานเนี่ยแกได้ทำอะไรกับคอมเพื่อนฉันหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
เปล่านี่คะดิฉันก็แค่อ่านหลักการบริหารเฉย
ฉันแน่ใจนะ ถ้าเธอไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ข้อมูลมันจะหายไปได้ไง เธอต้องทำอะไรแน่ๆเลย บอกมาเลยนะ
แกทำอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นแกเจอดีแน่
ๆก็บอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้ทำอะไร คุณสองคนจะมากล่าวหาแบบนี้ไม่ได้นะคะ
หืมยังจะมาปากดีกับฉันอีกนะ
นี่ คุณสองคนทำอะไรเนี่ย
ท่านประธาน
ท่านประธาน
ก็ยายแม่บ้านเนี่ยสิคะ